การกู้คืนส่วนประกอบเสร็จสมบูรณ์แล้ว เอ๊ะ มีข้อความจากเฉินเสวี่ยเฟิงมาด้วยงั้นหรอ เธอมีอะไรงั้นหรอ ผู้อำนวยการซีตูขอให้ฉันแจ้งให้นายทราบว่าทีมวิจัยบีได้ค้นพบเมืองคริสตัลแล้ว พวกเขาต้องการความช่วยเหลือจากนายเรื่องความปลอดภัย อยู่ใกล้เมืองเทียนซู เดี๋ยวจะส่งพิกัดที่แน่นอนให้ในอีกสักครู่ ใกล้เมืองเทียนซูหรอ เยี่ยมเลย อยู่บนเส้นทางกลับของฉันพอดี ลุงมา ผมมีภารกิจต้องไปแล้ว ผมต้องขอรบกวนลุงช่วยดูแลร้านเหล้าหน่อยนะครับ เอาละไม่ต้องกังวลไป แค่ดูแลเองให้ปลอดภัยก็พอ ตามสัญญาณที่ได้รับ ตรวจพบแหล่งพลังงานที่มีลักษณะตรงกับคลื่นพลังงานผิดปกติในบริเวณนี้ มีความเป็นไปได้สูง นี่คือวัสดุสำคัญที่จำเป็นสำหรับโครงการยกระดับจิตวิญญาณ แยกย้ายกันเถอะ เหลือเชื่อ คริสตัลนี้สามารถส่งผลต่อสนามพลังงานโดยรอบได้จริงๆ ความเข้มข้นของพลังงานนั้นรุนแรงกว่าคริสตัลทั่วไปหลายสิบเท่า ห้ามแตะต้องมันนะ เอ๊ะ มันขุดลงไปในดินได้อย่างไร หือ มันคือสัตว์กลายพันธุ์ นักวิจัยอพยพโดยด่วน ตึง มันมีเยอะเกินไปแล้ว อย่ามัวแต่ยืนนิ่งๆสิ วิ่งเร็วเข้า เอ๊ะ นี่คือ เฉียวอัน นั่นเป็นชุดเกราะแบบไหนกัน นั่นใครน่ะ จากสถาบันฝึกเกราะรบเฉียวอัน ฉันมาเพื่อช่วยเหลือ เฉียวอัน นั่นนายจริงๆงั้นหรอ ผู้ชายคนนี้เขาจบการต่อสู้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวจริงๆงั้นหรอ เอานี่ไปกิน ย่า กองบัญชาการหน่วยข่าวกรอง พวกเราเพิ่งได้รับข้อความทีมวิจัยบีพบฝูงแมลงขณะสำรวจเมืองคริสตัล เฉียวอันมาถึงและกำจัดฝูงศัตรู แล้วสถานการณ์ขณะนี้อยู่ในสภาวะปลอดภัย โอเค เข้าใจแล้ว อีกฝูงงั้นหรอ ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ล่าสุดทั้งหมดจะเกี่ยวข้องกับเขา ตัวใหญ่ซะเปล่า แต่ฉันไม่คิดว่าจะไร้ประโยชน์ขนาดนี้ หือ นี่คืออะไร คริสตัลพลังงานสูงพิเศษ ฉันรวยแล้ว ฉันรวยแล้ว ฮ่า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  ปฏิบัติภารกิจได้ดีเยี่ยม กลับไปพักผ่อนที่เมืองเทียนซู แล้วเตรียมตัวรับภารกิจใหม่ ได้เลย สำนักงานเจ้าเมืองเทียนหญิง เจ้าเมืองหลี่หลง บิดาและน้องชายของคุณได้รับการช่วยเหลือกลับไปยังเมืองเทียนหญิงแล้ว จากคุกบาเบลเรียบร้อยแล้ว ฮ่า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 ระดับ 1-4 คือระดับปกติ ระดับ 5 คือระดับปรมาจารย์ และระดับ 6 คือระดับทอง ในเมื่อบิ๊กบราเธอร์ได้เลื่อนขั้นเป็นระดับทองระดับขั้นที่ 7 แล้ว และกลายเป็นเจ้าเมืองแล้ว เขาก็คงไม่มีใครเอาชนะได้ในพันธมิตรแล้วใช่ไหม หลี่เมิ่ง หลี่หยาง ถูกต้องแล้ว ชินชางผู้เฒ่าคนนั้นยังต้องแสดงความเคารพต่อตระกูลหลี่ของเราและปล่อยตัวพวกเราไป ในไม่ช้า ฉันต้องมอบทรัพยากรจำนวนมากให้กับพันธมิตรก่อนที่ชินชางจะยอมปล่อยตัวคุณ แต่เขายังปลดพ่อของฉันออกจากตำแหน่งทางการในเมืองเทียนซูอีกด้วย หลี่หลง ส่วนเรื่องที่ว่าไร้เทียมทาน ฮ่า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  ตอนนี้ชินชางขั้นที่ 8 แล้ว ต่อหน้าเขาฉันก็เป็นแค่มดตัวเล็กๆเท่านั้น อะไรนะ ทางสถาบันไม่ได้บอกหรอกหรอว่า ระดับที่ 7 เป็นระดับสูงสุด ที่จริงแล้วชินชางได้เลื่อนขั้นเป็นระดับที่ 8 ดาวมาหลายปีแล้ว เขาเพิ่งประกาศเลื่อนขั้นเป็นระดับ 7 แพลทินัมต่อสาธารณะเท่านั้น มันเป็นความลับ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติอย่างยิ่งที่นายไม่รู้ ท่านผู้ทรงเกียรติทั้งหลาย ความคืบหน้าของการวิจัยสำหรับโครงการยกระดับเป็นอย่างไรบ้าง ห้องประชุมสภาสูงพันธมิตร เมืองเทียนกังของเรารับผิดชอบของสถาบันวิจัยโบราณภายในพันธมิตรมนุษย์ ปัจจุบันแผนของเรามีอัตราความสำเร็จสูงสุดและใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด แต่ต้องใช้ทรัพยากรคริสตัลมหาศาล ถ้าทุกคนสนับสนุนฉันในครั้งนี้ ผู้กำกับ เถาเย่เสียการควบคุมที่โรงเตี๊ยมโกลเด้น ชุดเกราะรบขนาดยักษ์ที่สร้างขึ้นด้วยส่วนประกอบของเสือขาวก็หายไปเช่นกัน ส่วนประกอบนั้นหายไปแล้วงั้นหรอ ท่านผู้อำนวยการเหยียนเจิ้น เนื่องจากท่านมีเรื่องด่วน โปรดไปจัดการเรื่องข้างนอกก่อน อย่าเสียเวลาในสภาเลย ได้ ฉันจะไปจัดการเรื่องนี้ทันที ชิ ไอ้ขยะไร้ประโยชน์ พันธมิตรเริ่มสงสัยในตัวฉันอยู่แล้ว และตอนนี้แกยังทำให้ฉันอับอายขายขี้หน้าต่อหน้าสภาทั้งหมดอีก วันนี้ฉันควรได้รับผู้สนับสนุนรายใหม่ และระดมทุนเพิ่ม ส่งคำสั่งไปยังหน่วยงานเก็บกู้ปลุกคลื่นสัตว์ร้ายในเมืองเทียนซู ให้ตื่นขึ้นก่อนกำหนด ฉันจะทำให้สถานการณ์สับสนและเบี่ยงเบนความสนใจของพันธมิตรออกจากตัวฉันก่อน จากนั้นข้าจะส่งกองกำลังของข้าเองไปช่วยปราบปรามคลื่นสัตว์ร้าย เพื่อดึงดูดผู้สนับสนุนและทรัพยากรจากพันธมิตรให้มากขึ้น และไหนๆก็ไหนๆแล้ว ฉันก็สามารถเพิ่มตัวเลขความเสียหายที่รายงานไว้ให้สูงเกินจริง เพื่อปรับสมดุลบัญชีของเราด้วย นายท่าน เมื่อกี้ท่านขโมยคริสตัลไปเยอะเลยนะครับ นายหมายความว่ายังไงที่บอกว่าขโมย เรียกมันว่าค่าบริการก็ได้ ฉันทำแบบนี้เพื่อชำระหนี้ของฉันนะ นายรู้ไหม แต่เอาจริงๆนะ รูปแบบใหม่ของนายหลังจากอัปเกรดแล้วมันดูแย่กว่าเดิม ก็เพราะท่านนั่นแหละมีรสนิยมในการตั้งชื่อที่แย่มากนั่นเอง เฮ้ เสวี่ยเฟิง หากล่องนั้นเจอหรือยัง ฉันได้ข้อมูลของอเล็กแล้ว ฉันจะแจ้งให้นายทราบทันทีที่ได้ผลการยืนยัน เฮ้อ ในที่สุดก็ถึงแล้ว ฉันจะไปอาบน้ำสบายๆ พักผ่อนสักหน่อย นอนพักให้เต็มที่ก่อนที่ฉันจะไปตามหาเล่อหลิน ประกาศเตือนภัยฉุกเฉิน คลื่นยักษ์ลูกใหม่กำลังมา ทหารทุกท่านเข้าประจำตำแหน่ง ผู้อาศัยโดยรอบโปรดเข้าที่หลบภัย เตือนภัยคลื่นยักษ์เกิดอะไรขึ้นกันอีกเนี่ย นายท่าน ข้าตรวจพบคลื่นอสูรที่มีจำนวนเกิน 3,000 ตัว พี่สาวอยู่ที่ไหน ฉันสบายดี ฉันกำลังเตรียมพร้อมที่จะเข้าปะทะกับศัตรู ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยด้วยล่ะ ฉันดีใจมากที่พี่สาวฉันปลอดภัย ฉันจะไปดูเล่อหลินหน่อย ทุกคนตามฉันไป ไปที่ที่หลบภัยกันเถอะ เล่อหลิน หือ เธอเลื่อนขั้นเป็นระดับทองแล้วงั้นหรอ อ้าว เฉียวอันหรอ พ่อของฉันน่ะ เขาเป็นห่วงความปลอดภัยของฉันมากเลย ดังนั้นเมื่อฉันกลับมา ท่านจึงให้สิ่งของและข้อมูลต่างๆมากมายแก่ฉันด้วยแหละ ขอแสดงความยินดีด้วย ฉันดีใจที่เธอปลอดภัย เธอจัดการเรื่องการอพยพต่อไป ส่วนฉันจะไปที่กำแพงเพื่อต่อสู้ ระวังตัวด้วยล่ะ อะไรนะ เด็กจนๆที่เป็นหนี้สินล้นพ้นตัวนั้นจะเข้าร่วมการต่อสู้ด้วยงั้นหรอ เขาคิดว่าการเอาชนะเพียงไม่กี่ครั้งในสนามประลองของโรงเรียน จะทำให้เขาทัดเทียมกับรุ่นเก่าที่ต่อสู้กับสัตว์กลายพันธุ์เหล่านั้นได้จริงหรือ ปล่อยเขาไปเถอะ ถ้าโชคดี เขาอาจจะโดนซ้อมแล้วก็วิ่งกลับมา ซึ่งนั่นคงจะน่าอับอายมาก แต่ถ้าโชคร้ายเขาก็อาจจะโดนกินทั้งเป็นก็ได้นะ เขาขึ้นไปที่นั่นจริงๆหรอ ฉันคิดว่าเขาแค่พูดโอ้อวดเพื่อหลอกเทพธิดาเหยาเล่อหลินเท่านั้น มันคือสัตว์กลายพันธุ์ระดับ 5 เราห้ามมันไม่ได้แล้ว ติดต่อหัวหน้าทีมด่วน หมอนี่ของจริง เขาจัดการสัตว์กลายพันธุ์ระดับสูงได้ในทีเดียวเลย เขาไม่ได้บ้าคลั่งแบบนี้ตอนในการแข่งขัน นั่นเป็นไปไม่ได้ สุดยอดเลย สุดยอดเลยรุ่นพี่ เหยาเล่อหลิน ทำไมเธอถึงเรียกเขาว่ารุ่นพี่ล่ะ เราอยู่ในปีเดียวกันอย่างเห็นได้ชัด เมื่อ3 ปีที่แล้วที่ชายแดน ฉันได้เผชิญหน้ากับสัตว์กลายพันธุ์ที่ทรงพลัง ฉันจนมุมสนิทแล้ว แต่เฉียวอันฆ่าสัตว์กลายพันธุ์ระดับ 4 ได้โดยอาศัยเพียงประสบการณ์การต่อสู้ของเขาเท่านั้น เขาไม่ได้สวมชุดเกราะต่อสู้ด้วยซ้ำ ถ้าเขาใส่ชุดเกราะรบจริงๆ นายทหารอาวุโสคนนั้นจะน่ากลัวสุดๆไปเลย ต้องขอบคุณคำแนะนำของรุ่นพี่เฉียวอันในตอนนั้นที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้ทักษะชุดเกราะรบต่อสู้ระดับสูงระดับที่ 3 ดังนั้นเมื่อฉันโชคดีได้เจอกับเขาอีกครั้งที่สถาบันในภายหลัง ฉันจึงรู้ดีกว่าใครๆว่าเฉียวอันนั้นทรงพลังมากแค่ไหน อ๋อ เข้าใจแล้ว ไม่แปลกใจเลยที่เขาเก่งกาจขนาดนี้ หน่วยมังกรฟ้ายืนหยัดต่อสู้ ยืนหยัดต่อสู้ พี่สาวก็มาด้วยงั้นหรอ นายท่าน พี่สาวของท่านแข็งแกร่งมากเลยนะขอรับ ระดับทองขั้นที่ 7 มันไม่ได้ผล มันมีเยอะเกินไป ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป เมืองทั้งเมืองต้องพังพินาศแน่ เราต้องการใครสักคนออกไปนอกกำแพงเพื่อต่อสู้และเบี่ยงเบนความสนใจของพวกมัน ช่วยเราด้วย ใครก็ได้ช่วยที นายท่านรูปแบบการโจมตีของสัตว์กลายพันธุ์เหล่านี้ดูผิดปกติ การโจมตีของพวกมันแม่นยำเกินไป ราวกับว่าถูกวางแผนไว้อย่างดี นั่นหมายความว่าคลื่นยักษ์ลูกนี้เป็นฝีมือของมนุษย์ใช่ไหม ความสามารถในการชำระล้างและกลืนกินของเสือขาวนั้นเหมาะสม อย่างยิ่งสำหรับการช่วยเหลือชีวิตมนุษย์ หรือการต่อสู้แบบเป้าหมายเดียว ราชาแห่งวิญญาณมีพลังการต่อสู้มหาศาล และสามารถควบคุมไวรัสได้ แต่เขามีสภาวะจิตใจที่ไม่มั่นคงมากเกินไป สถานที่จิตสำนึกของเสี่ยวอาน ราชาแห่งวิญญาณ คุณต้องการร่วมงานกับเราไหม เอ๊ะ โห ในที่สุด เจ้าก็จำฉันได้แล้วงั้นหรอ ดูเหมือนว่าเจ้าจะเจอปัญหาที่รับมือไม่ไหวแล้วสินะ ยังใช้การปลอมตัวเป็นมนุษย์เพื่อหลอกลวงเจ้านายอีกหรอ ฉันจะฉีกแกเป็นชิ้นๆเลย เจ้าตัวป่วน ครั้งที่แล้วฉันปล่อยไปแล้ว แต่ครั้งนี้แกไม่รู้จักหยุดเลยสินะ เฮ้อ เจ้าหมายความว่าอย่างไรที่ว่าตัวปลอม ฉันแค่ฉายภาพอวตารเสมือนจริงเท่านั้นเอง AI ระดับต่ำอย่างแกไม่มีวันเข้าใจเรื่องนั้นได้ นั่นเป็นเหตุผลที่แกติดอยู่ในร่างที่โง่เขลาแบบนั้น เมื่อกี้แกดูถูกฉันหรอ พอแล้วฉันจะฆ่าแก ลืมไปซะ ไทเกอร์บอล ฉันมีธุระสำคัญต้องทำ ราชาแห่งวิญญาณ ข้าต้องการความช่วยเหลือในการควบคุมไวรัสและพลังงานต่อสู้ของนาย แต่ฉันมีเงื่อนไข3ข้อ ข้อแรก นายต้องปฏิบัติตามคำสั่งของฉันอย่างเคร่งครัด ประการที่2 นายไม่มีสิทธิ์ทำร้ายมนุษย์ตามอำเภอใจ ประการที่3 หลังจากการต่อสู้เสร็จสิ้น นายต้องคืนการควบคุมร่างกายให้ฉันโดยทันที โอ้โห ระวังตัวจังเลยนะ แต่ทำไมฉันต้องเห็นด้วยล่ะ ฉันไม่มีเหตุผลที่ดีกว่านี้แล้วจริงๆ แต่ถ้าหากนายต้องการความช่วยเหลือใดๆในอนาคต ฉันจะทุ่มสุดทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือนาย น่าสนใจ แต่ฉันไม่ใช่คนที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความปรารถนา ถึงอย่างนั้นเพื่อเห็นแก่พ่อที่เสียชีวิตไปแล้วของนาย ฉันจะช่วยนายสักครั้งในครั้งนี้ บอกมาสิ นายมีข้อแลกเปลี่ยนอะไร ฉันไม่เชื่อสักนิดว่านายจะช่วยฉันโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ฮ่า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 นายฉลาดจริงๆนะเด็กน้อย ซ่อนคริสตัลทุกชนิดไว้หมดเลย ฉันอยากได้แบบละอัน ตกลง ถ้านายทำร้ายผู้บริสุทธิ์หรือละเมิดข้อตกลงของเรา ฉันจะจุดระเบิดพลังงานนิวเคลียร์ที่เก็บไว้ในเสือขาว และลากเจ้าไปกับฉันด้วย ไม่มีปัญหา แต่ขอให้ฉันได้ควบคุมร่างกายของนาย ปล่อยให้ฉันดำเนินการได้อย่างอิสระ ทหารทุกนายที่มีระดับ 5 ขึ้นไป โปรดตามข้าออกไปนอกเมืองเพื่อเข้าปะทะกับศัตรู เราต้องลดพวกมันภายในเมือง นั่นอะไรนะ บรรยากาศที่น่าหวาดกลัวเหลือเกิน นั่นใช่เสี่ยวอันหรือเปล่า เขาพยายามจะทำอะไร เขากล้าที่จะออกจากเมืองจริงๆงั้นหรอ พลังนี่มันน่ากลัวเหลือเกิน ดาบยาวเล่มนี้เหมาะสำหรับใช้ในการต่อสู้ระยะประชิดเท่านั้น เอาล่ะ ตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันจะแสดงพลังที่แท้จริงของฉันให้นายเห็นแล้ว ด้วยความสามารถในการควบคุมไวรัสของฉัน ฉันสามารถทำให้พวกมันฆ่ากันเองได้ อ่อนแอเกินไป พวกมันส่วนใหญ่ยังไม่สามารถเอาชีวิตรอดจากไวรัสที่ฉันฉีดเข้าไปได้เลย พลังนี้ช่างน่าสะพรึงกลัวเหลือเกิน พลังประเภทนี้ทรงพลังอย่างแท้จริง แต่ก็สร้างความไม่สบายใจเช่นกัน โชคดีเหลือเกิน ฉันคิดว่าถ้าฉันจะต้องติดอยู่ที่นอกเมืองนั้นไปตลอดกาลแล้วเสียอีก คนอย่างพวกเราที่ไม่มีเงินหรืออิทธิพล ถูกบังคับให้ไปตั้งแคมป์ที่นั่นและหาของใช้จำเป็นในบริเวณใกล้เคียง เพื่อนำไปแลกเปลี่ยน คราวนี้พอฉันกลับมาแล้วฉันจะไม่ยอมออกไปข้างนอกอีกเด็ดขาด นั่นยมทูตดำได้กำจัดเหล่าอสุรกายแล้ว หนี หนีเร็ว ในที่สุดเราก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แล้ว ใครก็ได้ช่วยฉันที แม่ครับ ผมกลัว ขอบคุณ ขอบคุณที่ช่วยพวกเรา ยมทูตดำ รีบเข้าไปในเมืองเร็ว คลื่นสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์กำลังมา และไม่มีกฎหมายใดควบคุมได้ สิ่งเหล่านี้เป็นของเราแล้ว ส่งมอบมาให้เรา มิเช่นนั้นเจ้าจะต้องตาย นี่คือชีวิตของข้า อาหารเพื่อความอยู่รอด ช่วยด้วย อากพวกกลายพันธุ์ ในภาวะโลกาวินาศอันวุ่นวายนั้น ธรรมชาติของมนุษย์จะปรากฏออกมาอย่างง่ายดาย ไปลงนรกซะ ช่วยซื้อเวลาให้เราที ฟุบ ฮึฮึขอบคุณมากเพื่อน เอ๊ะ เจ้า แกกล้าดียังไงถึงฆ่าพวกเดียวกันเอง ฮ่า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 เจ้าไม่คู่ควรกับคำนั้นหรอก ได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลย ฉันมีครอบครัว หือ เป็นยังไงบ้างล่ะ เจ้าเด็กเหลือขอ พลังของฉันตรงตามความคาดหวังของเจ้าหรือไม่ หลังจากนั้นครู่หนึ่ง ยมทูตดำได้ฆ่าใครสักคนแล้ว โอ้ ไม่นะ เดี๋ยวก่อน พ่อฉันยังอยู่บ้าน กลับไปที่นั่นแล้ว ไปตามหาพ่อของฉันเดี๋ยวนี้ หวังเอ๋อโก เจ้าทำเรื่องแบบนี้เพื่อเงินใช่ไหม เธอคิดว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นลูกชายแท้ของเขานะ ไปช่วยพ่อของฉันออกมา และระหว่างทางก็อย่าลืมหยิบสมุดบัญชีธนาคารออกมาด้วย ที่รัก ได้โปรด ฉันขอร้องคุณ ปล่อยฉันไปเถอะ ที่นั่นเต็มไปด้วยพวกกลายพันธุ์แล้วนะ นั่นคือยมทูตดำงั้นหรอ ตอนนี้มีความหวังแล้ว วีรบุรุษ ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ โปรดช่วยพวกเราด้วย พ่อของข้าติดอยู่ในซากปรักผักพังเหล่านั้น ได้โปรดเถอะ ได้โปรด ฉันขอร้องช่วยเขาด้วย นายท่าน บริเวณซากปรักผักพังถูกล้อมไปด้วยพวกกลายพันธุ์จำนวนมาก ไม่มีสิ่งชีวิตใดลึกเข้าไปกว่านั้นแล้ว ในกลุ่มนั้นมีมนุษย์กลายพันธุ์ระดับสูงจำนวนมาก ระดับความเสี่ยงจึงสูงมากเหมือนกัน ขออภัย แต่ฉันไม่เสียสละอะไรโดยเปล่าประโยชน์ หรือเสี่ยงอะไรโดยไร้ค่า ไอ้ปีศาจเลือดเย็น แกจะยืนดูเขาตายไปเฉยๆอย่างนั้นหรอ ถ้าพ่อฉันตาย แกก็คือฆาตกร แกเป็นมนุษย์บ้างหรือเปล่า ไอ้สารเลว แกมีพลังที่จะฆ่าพวกสัตว์ร้ายเหล่านั้นได้ชัดเจน แต่แกกลับไม่ยอมแม้แต่จะยกนิ้วขึ้นมาช่วยชีวิตใคร เอาละฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยนาย เยี่ยมไปเลย ขอบคุณมากนะ วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ แล้วอย่าลืมหยิบเอาสมุดบัญชีธนาคารของข้าออกมาด้วยล่ะ ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก แกไม่ใช่มนุษย์ แกบอกจะช่วยฉันไม่ใช่หรือไง ใช่ แต่ฉันช่วยได้แค่โยนเจ้าไปตรงนั้นเท่านั้นแหละ ฉันพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะ แกมันปีศาจ หืม ฉันเกลียดการถูกลากเข้าไปมาด้วยศีลธรรมจริงๆ อย่าทำเหมือนฉันเป็นคนดีเลิศอะไรอย่างนั้นเลย เอ๊ะ ทำไมเธอยังไม่ไปอีก ยมทูตดำ นายท่าน จำนวนมนุษย์กลายพันธุ์ข้างหน้ากำลังเพิ่มขึ้น เพื่อความปลอดภัยเราไม่ควรเดินต่อไป เชื่อมต่อ เสวียเฟิง ฉันได้ยินมาว่ากำลังเกิดคลื่นมนุษย์กลายพันธุ์ที่นั่น แค่มาแจ้งให้ทราบว่าเรากำลังเดินทางไปให้ความช่วยเหลือ และกล่องนั้นเราเจอแล้ว ผู้กำกับเหยียนเจิ้นซื้อมาในราคาสูงมากเลย เหยียนเจิ้นงั้นหรอ ย้อนกลับไปในตอนประมูล พวกเขาบอกว่ามันเป็นแค่คริสตัลกลายพันธุ์ ทำไมเขาถึงซื้อของแบบนั้นกันล่ะ ฉันไม่แน่ใจ ฉันได้ยินมาว่าหลังจากที่เขาซื้อของแล้ว เขาได้ออกจากเมืองเทียนซูพร้อมกับกล่องนั้น และมุ่งหน้าไปยังโรงงานร้างแห่งหนึ่งใกล้กับเมืองท่าพักรถ นายท่าน ข้าสามารถสแกนโรงงานร้างนั้นได้ ข้างในมีอุปกรณ์บันทึกภาพอยู่ ฉันจะลองถอดรหัสดู กำลังเชื่อมต่อ ปลดล็อกได้แล้ว นี่คือบันทึกวิดีโอของการทดลองจากทีมของเหยียนเจิ้น สถานที่ดังกล่าว นั่นไม่ใช่สัตว์กลายพันธุ์ที่ฉันฆ่าไปแล้วงั้นหรอ ตอนที่ฉันไปทำภารกิจของสถาบันนอกเมืองน่ะ ครั้งแรกที่ฉันเปิดใช้งานชุดเกราะต่อสู้เสือขาว กล่องนั่นกำลังอัพพลังงานเข้าไปในตัวสัตว์ประหลาดงั้นหรอ นายท่านมีคำสั่งอะไรเพิ่มไหม เดี๋ยวก่อน สัตว์ประหลาดยักษ์ที่โจมตีเราเมื่อก่อนถูกสร้างขึ้นโดยเหยียนเจิ้นงั้นหรอ คลื่นกลายพันธุ์นี้อาจเกี่ยวข้องกับเหยียนเจิ้นด้วยเหมือนกัน ไทเกอร์บอลวางแผนเส้นทางไปยังโรงงานร้าง โดยหลีกเลี่ยงกลุ่มมนุษย์กลายพันธุ์จำนวนมาก มิเช่นนั้นไม่ว่าราชาวิญญาณจะทรงพลังเพียงใด ฉันก็จะตายหากพลังงานของฉันหมดลง การวางแผนเส้นทางเสร็จสมบูรณ์แล้ว ไปดูกันเลย ยมทูตดำช่วยเราไว้ แต่เขาก็ฆ่าคนเหมือนกัน ฉันต้องไปเอามันคืนมา นายท่านมันอันตรายเกินไป ฉันตรวจพบความผันผวนของพลังงานอย่างรุนแรงจากบริเวณนั้น ฉันพร้อมจะฝ่าฟันทั้งไฟและคมดาบถ้าจำเป็น พ่อพยายามจะบอกอะไรฉันกันแน่นะ มีเบาะแสอะไรซ่อนอยู่ในกล่องนั้น ใช่ ไปเลย มันควรจะเป็นแบบนั้น ยิ่งนายแข็งแกร่งขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีเท่านั้น ฮ่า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 